I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LTjourney นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาทุกคนมาที่คาเฟ่เปิดใหม่แถวสามพรานนะครับ คาเฟ่นี้สวยเลยครับ มีมุมถ่ายรูปเยอะ แล้วก็มีบริเวณที่ค่อนข้างกว้าง เห็นจากด้านหน้านี่ก็น่าจะเดาออกได้แล้วว่าด้านในจะสวยแค่ไหน ที่นี่มีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน แต่ก่อนที่เข้าไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ LTjourney ด้วยนะฮะ ไปถ้าทุกคนพร้อมแล้วเข้าไปดูด้านในกันครับไป
Really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
ทุกคนมุมนี้มีเป็นเหมือนเปลตะข่ายให้เราลงไปนั่งเล่นได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูปะนี่ตรงนี้จะเป็นเหมือนตะข่ายให้เราลงไปนั่งเล่นได้เลย บรรยากาศดีมากทุกคนที่คาเฟ่เนี้ยสดชื่นมากต้นไม้เยอะมากร่มรื่นมากครับ วิวตรงนี้ดีมากๆชอบมากเลยผมชอบมาก มีฝั่งนู้นอีก เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูฝั่งนู้น ผมก็ยังไม่ได้เดินไปนะฝั่งนู้นลองดูนะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you Away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't
นะครับทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนมาดูโซนนี้นะครับโซนนี้ก็คือจะฝั่งตรงข้ามกับที่เรานั่งกันฝั่งนู้นเห็นไหมเมื่อกี้ที่ผมนั่งให้ดูอยู่ฝั่งนู้น มองจากฝั่งนี้ไปคือสวยมากนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูมุมนี้กัน
I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way.
สวยเนาะมองจากฝั่งนี้ไปคือสวยเลยใครชอบถ่ายรูปที่เนี่ยมุมถ่ายรูปเยอะจริง แล้วโชคดีที่ผมมาวันนี้คือแดดไม่ร้อน อากาศเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกนะมันเลยทำให้อากาศไม่ร้อนมีก้อนเมฆเยอะเลย ถือว่าเดินถ่ายรูปชิลมาก เดี๋ยวพาทุกคนไปดูด้านในตัวคาเฟ่กันบ้างดีกว่าครับเนี่ยบรรยากาศ ด้านนอกของคาเฟ่ก็เก็บให้ทุกคนได้เห็นหมดแล้วเดี๋ยวผมหมุนให้ดูอีกที ก็ประมาณนี้เลยครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวคาเฟ่กันครับ ว่าในตัวคาเฟ่จะสวยแค่ไหนผมก็ยังไม่ได้เข้าไปนะมาถึงก็เดินข้างนอกเลยไป
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away.
นี่ครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เมนูปูนาดุไข่แดงดองมานะครับน่าทานมากเลยเนี่ยทุกคนดูนะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูดีกว่า คือเมนูที่เนี่ยน่าทานมากเลยอ่ะ ส่วนเครื่องดื่มนี้ชื่อว่า Ginger Fruity นะครับน่าทาน เหมือนมีโซดา เดี๋ยวเราทานข้าวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูคาเฟ่ฝั่งตรงนู้นอีกที่หนึ่งนะครับฝั่งนู้นอ่ะทุกคนเห็นไหม ฝั่งนู้นเขาจะมีคาเฟ่คาเฟ่ที่เป็นตัวคาเฟ่จริงๆอ่ะอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนี้จะเป็นเหมือนฝั่งร้านอาหารเดี๋ยวทานนี้เสร็จเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูในคาเฟ่ฝั่งนู้นกันอีกทีฮะ มาทานข้าวกันดีกว่า
Need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt That way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too.
มาทุกคนมาชิมอูนาดุไข่แดงดองกันครับ เมนูนี้ผมก็ไม่เคยทานนะ จะเป็นเหมือนปลาทุกคน เป็นเหมือนปลาย่าง โหรสชาติดีนะ แล้วเขาก็มี เครื่องเคียงแบบนี้มาให้เราด้วย แล้วก็มีไข่แดงดองเนี่ย ก็เดี๋ยวผมขอตัวทานก่อน แล้วก็ ทานเสร็จเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูตัวคาเฟ่ฝั่งนู้นกันนะฮะ คาเฟ่ฝั่งนู้นน่าจะสวยเลยผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดู เล็งไว้แล้วเดี๋ยวทานเสร็จเข้าไปดูพวกเครื่องดื่มดูพวกกาแฟพวกอะไรกันเนาะไป เมื่อกี้เราทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน อร่อยมากเลยครับเมนูนี้ไม่เคยทานมาก่อน ให้ความรู้สึกเป็นอาหารญี่ปุ่นเลยอ่ะเหมือนทานอาหารญี่ปุ่นจริง ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเข้ามาดูฝั่งนี้ครับฝั่งที่มันเป็นตัวคาเฟ่นะนะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันว่า เขาบรรยากาศเป็นยังไงผมก็ยังไม่ได้เห็นเหมือนกันเดี๋ยวเห็นพร้อมกันกับทุกคนเลยด้านในจะมีน่าจะมีพวกขนมเค้กมีอะไรครับเพราะว่าเขาแยกโซนคาเฟ่กับโซนร้านอาหารไว้คนละฝั่งกันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะไปฮะเดี๋ยวไปดูด้านในกัน เมื่อเราเปิดประตูเข้าไปในคาเฟ่นะครับ เราจะต้องสะดุดตากับลาย paint รูปคิงคองตัวนี้เลยครับ สำหรับบรรยากาศด้านในของตัวคาเฟ่นะครับจะเป็น คาเฟ่ที่มีหลังคาทรงสูงนะครับด้านข้างนี้ก็จะเป็นกระจกครับทำให้ดูโล่งโปร่งสบายตามากๆครับ ไม่ว่าจะนั่งมุมไหนก็เห็นวิวสวยๆในสวนได้ สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดเลยฮะ ทุกคนลองดูคร่าวๆนะครับเมนูที่นี่เยอะมาก สำหรับโซนคาเฟ่นี้ก็จะมีบริการทั้งเครื่องดื่มต่างๆแล้วก็มีเมนูพวกขนมของหวานขนมเค้กด้วยนะครับ มีเมนูให้เลือกหลากหลายเลยครับ ตัวคาเฟ่ยังมีชั้นลอยให้เราขึ้นไปนั่งด้านบนได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนขึ้นไปดูบรรยากาศบนชั้นลอยกันครับ เนี่ยครับบรรยากาศบนชั้นลอยนี้ตกแต่งได้หรูหราน่าถ่ายรูปมากๆครับ และเมื่อเรามองจากชั้นบนลงมานะครับมาดูที่ชั้นล่างของคาเฟ่จะได้มุมมองมุมกดที่สวยๆเลยครับใครมาที่นี่ก็เตรียมกล้องเตรียม memory มาให้พร้อมนะฮะ และคาเฟ่นี้นะครับยังได้รับการรับรองโดยหอการค้าจังหวัดนครปฐมด้วยนะครับ ว่าร้านนี้เป็นของดีจังหวัดนครปฐมฉะนั้นเพื่อนๆห้ามพลาดครับ
Stay strong and fake a smile until I Look away. But I've known you too long.
นี่ทุกคนเราได้เค้กมาแล้วฮะ นี่เลยเป็นเค้กมะพร้าวอ่อนน่ากินมากเลย พอตกแต่งมาด้วยสตรอเบอรี่ด้วยเห็นไหม เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่า โอ้โหหอมมะพร้าวอ่อนมากเลยฮะ เนื้อเค้กเขานุ่มมากเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องทานจริงจังละ ตอนแรกว่าจะชิมให้ดูเฉยๆ อร่อยอร่อย อร่อยจริงๆ ที่นี่จะมีน้ำตกจำลองเยอะเลยครับทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นด้านหลังผมเห็นไหม จะมีน้ำตกจำลองอยู่ เขาทำได้สวยมากเลยนะ มีหลายจุดเหมือนกันนะครับ ใครมาที่นี่ก็เดินเล่นชิลๆได้เลยฮะ ที่นี่จะมีเหมือนเปิดแบบเป็นเครื่องทำหมอกเล็กๆ เป็นเหมือนเครื่องทำหมอกเปิด สร้างบรรยากาศอยู่ในม่านหมอกอะไรเงี้ยฮะ โอ้ย สรุปว่ามาที่นี่ผมชอบมากเลยนะ ผมใช้เวลาอยู่ที่คาเฟ่นี้นานนะ สามชั่วโมง สี่ชั่วโมงได้นะ จากที่มาตอน สิบโมงตอนนี้จะจะบ่ายสองแล้วมั้ง คือเพลินครับ นั่งเพลินๆชิลๆ นั่งกินนู่นกินนี่ไป ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ในนครปฐมที่ผมชอบมากๆ อันที่นี้คือชอบจริง ก็แนะนำนะฮะสำหรับ DOD Cafe ที่นี่ไม่ได้อ่านว่า DOD นะ ทีแรกผมเข้าใจว่า DOD มาตลอดเลย คือ DOD นี่อ่านว่า DOD นะครับ เป็นชื่อของเจ้าของครับ ชื่อ DOD เผื่อใครยังไม่รู้เนาะ เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับที่คาเฟ่ DOD Cafe แห่งนี้นะฮะ ใครผ่านมาทางสามพรานหรือมานครปฐมจริงๆอ่ะผมไม่ได้อยากให้คิดว่าแค่ผ่านนะ ทุกคนสามารถตั้งใจมาเที่ยวได้เลยครับ ที่นี่ที่สามพรานเนี่ยมีหลายคาเฟ่สวยๆเยอะแยะไปหมดแล้วครับ ให้เวลาหนึ่งวันเลยแค่สามพรานเนี่ยคุณก็เที่ยวไม่หมดแล้ว หวังว่าคลิปนี้ทุกคนได้เห็นแล้วก็คงอยากมาที่นี่ ยังไงก็คลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ LTjourney ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong.